ครับผมวรพลเจียนเกตวินิคครับระหว่างนั่งรอครับที่ไปจัดส่งของอยู่ที่ไปรษณีย์นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนําตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นตัวบำรุงสายตาโดยตรงนะครับผมเนี่ยครับตัวนี้ชื่อชื่อทาร์เก็ตครับในกล่องหนึ่งนะครับจะมีอยู่ที่30สิเมตรครับจากตัวนี้จะกินบํารุงสายตาแล้วก็ถนอมดวงตานะครับก็คือตัวผมเองครับผมเป็นคนขับรถแล้วก็อยู่กับรถเนี่ยวันละหลายชั่วโมงและอย่างก็คือผมเป็นคนที่ทํางานอยู่หน้าจอ มือถือได้แทบเล็ดเนี่ยวันละหลายชั่วโมงครับทำให้ตาเราล้าแสบตาตาแห้งแล้วก็ปวดตาใครเคยเกย์การแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สําคัญคือเวลาเราขับรถนะครับใครจะเป็นเหมือนผมบ้างครับก็คือเจอคันหน้านะครับไฟส่องขับรถสวนกันนะครับตอนกลางคืนนะครับไฟส่องบางคันก็เปิดไฟสูงบางคันก็เปิดไฟซีนอนทําให้ตาเรานี่ครับผ้าละมัวแล้วก็ตามืดไปเลยซึ่งตรงนี้ แต่ก่อนผมจะเป็นแล้วก็กลางวันนี่เหมือนกันกลางวันครับเวลาเราขับรถตามกันเนี่ยยิ่งตอนนี้ครับแดดจ้าๆางเงี้ยบางคันครับติดฟิล์มที่เป็นฟิล์มประหลอดนะครับจะทําให้แสงเนี่ยสะท้อนเข้าตาทําให้เราเนี่ยครับแสบตามากครับแล้วก็ตามัวไปเลยตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมได้กินตัวทาเกตนะครับตัวบรุงสายตาเนี่ยอาการเหล่านี้ผมหายไปเลยครับใครครับที่มีปัญหาแบบเนี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นตาล้าตาแห้งแสบตานะครับ ตัว t a r g เ t i ่ g เได้ครับเป็นตัวบมลุงสายตาแล้วก็ตัวถนอมสายตาครับตัวนี้ครับดีมากๆครับถ้าใครต้องการข้อมูลในตัวสินค้าครับติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวอยากจะรู้ข้อมูลใดๆครับโทรเข้ามาครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับสินค้าตัวนี้ผมก็ใช้เองแล้วครับผมครับต่อไปเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าผมจะไม่แนะนําสินค้าตัวไหนหรือจะมาบอกวิธีเคล็ดลับการทํางานระบบอะไรแบบไหนและอย่างไรติดตามนะครับแล้วก็กดช่องติดตามกันด้วยครับเราจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ